ปล้นชัยกันชัดๆ ก้องฟ้าได้ 3 นับแต่แพ้คะแนน วาซีม กำปั้นเจ้าถิ่นศึก WBA กลายเป็นประเด็นดราม่าในวงการกำปั้นโลกทันทีเมื่อก้องฟ้า CPF นักมวยชาวไทยสามารถต่อยคู่ชกเจ้าถิ่นลงไปกองได้ถึง 3 นับแต่สุดท้ายกลับแพ้คะแนนไปแบบเอกฉันท์โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในศึกชิงแชมป์เข็มขัดทวีปเอเชียของสมาคมมวยโลก WBA Gold รุ่นแบนตัมเวทที่เมืองลาฮอร์ประเทศปากีสถานเมื่อวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาดูคลิปกันชัดๆ ก้องฟ้าได้ 3 นับก่อนพ่ายแต้มแบบขาดลอยชวดแชมป์ WBA ซึ่งมูฮัมหมัดวาซีมเจ้าของเข็มขัดแชมป์วัย 38 ปีมาพลาดโดนหมัดจังๆของผู้ท้าชิงชาวไทยหล่นลงไปให้กรรมการนับ 8-2 ครั้งในยกแรกก่อนที่ในยกที่ 5 ก้องฟ้า CPF จะมาทิ้งหมัดซ้ายเข้าเต็มคางส่งหล่นไปกองอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหลังเกมการชกครบ 12 ยกกลายเป็นมูฮัมหมัดวาซีมนักชกเจ้าบ้านที่เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ 3-0 เสียง 114 111 114 111 และ 115 110 ท่ามกลางความดีใจของแฟนมวยเจ้าถิ่น